ช่วยดาวน์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท โปรโมชั่นของเรานะครับ เป็นรุ่นพามสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้สีขาวราคา เก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ยกตัวอย่างโปรถ้าลูกค้าดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ลบเงินช่วยดาวน์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท เพราะฉะนั้นลูกค้าจ่ายดาวน์เพียง สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ผ่อนเท่าไหร่ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท แปดสิบสี่ งวด ของแถมจัดเต็มๆ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ของแถมชิ้นแรกนะครับ เป็นโลโก้มิตซูบิชิด้านหน้ารถนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นสเกิร์ตหน้ารถนะครับ เป็นชิ้นที่สอง ไปชมชิ้นที่สามกันเลย ชิ้นที่สามนะครับ เป็นคิ้วล้อของแท้จากมิตซูบิชิ ชิ้นที่สี่ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ชิ้นที่ห้านะครับ เป็นกันกระแทกประตูซ้ายขวาเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปเลย ของแถมชิ้นต่อมาเป็น styling bar ของแท้จากมิตซูบิชิ แข็งแรงทนทาน รับประกัน สาม ปี หกหมื่น โล เช่นเดียวกับกันศาสตร์ อันนี้ทดสอบมาแล้วนะครับ ว่าไม่หลุดลอก ไม่งอ ไม่แตกง่ายๆ รับประกัน สาม ปีเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูของแถมชิ้นต่อไปเลยครับ กล้องมองหลัง อันนี้ไม่ได้เป็นของแถม อันนี้เป็นของมิตซูบิชิมาจากโรงงาน มาเลยของมิตซู ชิ้นต่อมา กระบะไลเนอร์ อันนี้ของแท้จากมิตซูนะครับ แข็งแรงทนทาน เดี๋ยวไปชมภายในกันครับ เบาะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์สีเทา เดินด้วยด้ายขาว เป็นวัสดุอย่างดีนะครับ ต่อมาจอภาพทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ปุ่ม Mitsubishi Touch อันนี้ใช้ง่ายสบายนะครับ พอดีเลย พอดีมือ ต่อมาเกียร์ออโต้เป็นแบบ หก สปีด ประหยัดน้ำมัน พวงมาลัย รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสี่ก้าน ดูสปอร์ต สวยงาม